ใครสอนวะ
ไม่เกิน สิบสอง ปี ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สอง ธันวาคม การจัดแข่งขันกีฬาฟุตซอลในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีและต้านยาเสพติด ทั้งนี้มีโรงเรียนในที่ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สาม เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตซอลเวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียน
ทุกแห่งที่ได้ส่งให้ใช้งบประมาณให้ใช้เงินสำหรับการจัดการแข่งขันเพราะฉะนั้นเราก็จะมีส่วนร่วมช่วยกันที่ เราก็จะได้เป็นสื่อสารที่ดีต่อกันแล้วก็มีอะไรที่เราจะได้
ขอเสียงตบมือให้กับนักกีฬาทั้งคู่ครับ ผู้สาประตูโอ้ยโคตรตีคุมหัวเลยครับลูกนี้บอลยังอยู่ที่แดนกลางสนามหลุดมาอีกแล้วสำหรับโรงเรียนเทศบาลแม่ยังตัดได้ที่มวยเสือมาหนูได้เรียนรู้กติกาไปด้วยสำหรับฟุตซอลยังอยู่ที่ โรงเรียนเทศบาลนะครับเอากำแพงยืนแล้วซ้ายขวาลูกนี้หลุดออกร้องล็อกสามล็อกสี่ล็อกห้าหมายเลขเจ็ดยิงทางโน้นลูกไม่ใช่คืนมาทางนี้ลูกเอ้ยยิงทางโน้นลูก เอาแล้วไปแล้วเอาแล้วเออทางโน้นถูกแล้วยังไงยังอยู่ยังอยู่เอ้ยจะล้มจะล้มยังไง ให้มาไม่หมายถึงเทศบาลยังไงยังไงให้มาแล้วจังหวะสุดท้ายยังอยู่จังหวะเรียบร้อย เอ้ยไอตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยเอ้ยโอ้ยเอาแล้วสองหนึ่งเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยังไงลำก่อนลูกลำก่อนลำก่อนลำขนาดลำขนาดลำขนาดไม่ทันแล้วยังมาแล้วยังไงโอ้โห ไอเด็กคนนี้อีกแล้ว